สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเตียนครับ กำลังจะข้ามฟากไปที่วัดอรุณครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ค่าเรือข้ามฟากก็ ห้า บาทครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงครับ อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนมาก นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักมาก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะครับ เห็นไกลๆนะวัดอรุณนะครับ เห็นพระปรางครับ เป็นแลนด์มาร์คของวัดอรุณเลยทีเดียว ความสูงพระปรางก็ประมาณเกือบ แปดสิบสอง เมตรครับ จากฐานถึงยอดพระปรางนะ เป็นแลนด์มาร์คที่ฝรั่งหรือชาวต่างชาติมาแล้วจะต้องมาที่นี่ครับ ตอนนี้เย็นอากาศดีครับ ที่วัดอรุณเนาะ วัดอรุณก็เปิดตั้งแต่ เอ่อ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปด สิบเก้านาฬิกาประมาณนี้ครับ ขึ้นมาแล้วก็โน้นักท่องเที่ยวเยอะครับ อากาศดีครับ เพราะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะท่าเรือวัดอรุณมีสามท่านะครับ ขึ้นท่าไหนก็ได้นะ ตรงนี้พระปราง ด้านซ้ายก็จะเป็นขายของที่ระลึกครับ ด้านหน้าวัดก็จะเป็นเหมือนลานกิจกรรมอ่ะ หลายๆคนรวมถึงนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะใช้พื้นที่ลานตรงนี้เป็นที่สำหรับถ่ายรูปนะครับ ชมวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย แล้วก็ชมวิวของวัดอรุณด้วย สวยงามครับ วิจิตรการตาที่นี่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาก คนจำนวนไม่น้อยมาที่นี่ มาเพื่อสวมชุดไทยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป คนเยอะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะมากๆนะครับ เราจะเห็นผู้คนจำนวนไม่น้อยครับที่มาที่นี่นะ แล้วก็สวมชุดไทย นี่เป็นพญายักษ์ครับ นี่ฮะ หลายคนสวมชุดไทยนะครับ ชุดไทยที่อยู่ที่สวมใส่อยู่ที่วัดอรุณนี่ จะมีอยู่สองฝั่งครับ คือฝั่งที่เขาเช่ามาตั้งแต่แถวท่าเตียนฝั่งพระนครนะฮะ และจะมีอีกสถานที่ที่หนึ่งที่เขานิยมไปเช่ากันก็คือ บริเวณ เอ่อ หลังวัดอรุณครับ ตรงนั้นจะเป็นแหล่งใหญ่เลย และค่าเช่าไม่แพงประมาณ สองร้อย บาทขึ้นไปครับ อยู่ที่ ความชอบของแต่ละคนเนาะ ไม่แพงครับ บางร้านแต่งหน้าให้ด้วย วันที่ผมมาเป็นวันพุธเนาะ เป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ โอ้ หาที่ยืนก็ไม่ได้เลยครับ แน่นไปหมดฮะ ขึ้นบันไดไปชั้นบนก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวที่นิยมไปถ่ายรูปกันนะครับ พอมองลงมาก็จะเห็นมุมกว้างแล้วก็เห็นไปที่วัดพระแก้วครับ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา เห็นท่าเตียนฝั่งนู้นนะครับ เป็นมุมที่สวย หลายๆคนก็จะมาเซลฟี่บนชั้นนี้เลยครับ วัดอรุณเป็นวัดโบราณนะครับ สร้างในสมัยอยุธยานะครับ เดิมชื่อวัดแจ้งครับ ที่ชื่อวัดแจ้งก็สมัยก่อนนี้พระเจ้าตากทำศึกเสร็จกลับมาก็มาเช้าที่นี่พอดี และต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองครับ ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดอรุณราชธารามครับ องค์พระปรางก่ออิฐฉาบปูนประดับด้วยชิ้นเปลือกหอยนะ กระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์ต่างๆ เป็นลายดอกไม้นะครับ สวยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากจีนฮะนักท่องเที่ยวที่นิยมมากันก็จะมีคนจีนครับ คนเวียดนาม ญี่ปุ่น เกาหลี อินโดนีเซีย นะครับ และตอนนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านสปป.ลาว แล้วก็เมียนมาเข้ามาแล้วครับ เพราะฉะนั้นชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่กรุงเทพเยอะ แล้วก็บริเวณจังหวัดรอบๆกรุงเทพเนี่ย เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวพม่าเยอะครับบรรยากาศตอนเย็นๆดีมากครับ ลองเดินไปทางโน้นดูครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มกาแฟครับ มีเก้าอี้ให้เรานั่งพักด้วย เดินมาจุดนี้ก็จะเป็นพญายักษ์วัดแจ้ง ตำนานท้าวเวสสุวรรณแห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาครับ ยักษ์สองตนสีขาวชื่อสหัสเดชะ ส่วนสีเขียวชื่อทศกัณฐ์ครับ นักท่องเที่ยวมาวัดอรุณก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปที่ตรงนี้นะครับ นี่คือแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของวัดอรุณครับ ส่วนนี้ก็เป็นตุ๊กตาจีนครับ ตุ๊กตาหินจีนครับ ภาษาจีนก็จะเรียกฮกลกซิ่วครับ ส่วนที่เห็นก็จะเป็นศาลาเก๋งจีนครับ เป็นศาลาท่าน้ำ อยู่ในวัดอรุณนี้ก็จะมีประมาณหกหลังครับ จะอยู่ริมน้ำทั้งหมดครับ เป็นศาลาท่าน้ำครับ อยู่ในวัดอรุณครับ เดี๋ยวเราเดินต่อไปที่พระอุโบสถครับด้านในระเบียงคดก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆครับ อยู่รอบระเบียงเลยนะครับ เราเข้าไปในพระอุโบสถในพระวิหารวัดสำคัญสำคัญ เราจะเห็นระเบียงคดเหล่านี้แหละครับ รอบพระอุโบสถก็จะประดับประดาไปด้วยตุ๊กตาจีนครับ หรือเรียกกันว่าตุ๊กตาอับเฉา ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม ตัวครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในพระอุโบสถกันครับในพระอุโบสถ พระพุทธธรรมมิตรราชโลกธาตุดิลกเป็นพระประธานในพระอุโบสถหลังนี้ครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ
นิยมสวมชุดไทยกันนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
I think we may have just walked past it.